สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Famera Film นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวกล้อง Konica C35 EF นะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้เป็นกล้อง Compact นะครับ มีการโฟกัสแบบ กะระยะหรือว่าโซนโฟกัสนะครับ กล้องตัวนี้จะใช้ถ่าน LR44 1 ก้อนนะครับ ในการวัดแสงนะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ตรงช่องนี้นะครับ ใช้ถ่าน LR44 แบบนี้นะครับ 1 ก้อน ในการวัดแสงนะครับ ต้องใช้ถ่านตัวนี้นะครับผม แล้วก็ ใช้ถ่าน AA 2 ก้อนนะครับ เพื่อ ใช้ในการ ยิงแฟลชนะครับผม เพื่อให้แฟลชของกล้องทำงานนะครับ ถ่านอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ่านที่ใช้ในการทำงานนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกครับ เป็นการโฟกัสแบบ โซนโฟกัสนะครับ เป็นการกะระยะนั่นเองนะครับ โดยเราต้องหา ระยะวัตถุที่เราจะถ่ายนะครับ ต้องหาว่ามัน ห่างกับกล้องกี่เมตรนะครับ มันจะมีระยะบอกเนี่ยครับ 1 เมตร 1.5 เมตร 2 เมตร 3.5 เมตร แล้วก็ Infinity นะครับ ในช่องมองก็จะมีให้ดูนะครับผม การจะใช้แฟลชนะครับ ดันปุ่มนี้นะครับ ดันไปตามลูกศรนะครับ แล้วก็รอแฟลชชาร์จก่อนนะครับ อันนี้คือไฟแสดงสถานะแฟลชนะครับผม ถ้ามันชาร์จเสร็จมันจะขึ้นไฟเป็นสีส้มนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วกดถ่ายได้เลย แฟลชก็ออกนะครับ ส่วนปุ่มนี้คือปุ่ม Self Timer นะครับ นี่นะครับ การทำงานของกล้องก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือที่ปรับ ISO นะครับ ตัวนี้ปรับ ISO ได้ตั้งแต่ 25 จนถึง 400 นะครับ ใช้งานไม่ยากครับ แต่ว่าตัวนี้ภาพที่ได้ถือว่าค่อนข้างคมเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมใส่ฟิล์ม test ให้ดูเลยนะครับ ให้ฟิล์มมันลงร่องหนามเตยตรงนี้นะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าใส่ถูกแล้วปิดฝาได้เลยนะครับ ถ้าตัวนี้หมุนตามนะครับ แปลว่าเราใส่ฟิล์มถูกต้องแล้วนะครับ นับฟิล์มทำงานนะครับ ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูระยะโฟกัสในช่องมองนะครับ แล้วก็มันจะมีค่า F บอกในช่องมองด้วยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายคือระยะโฟกัสนะครับ มันจะมีบอกเป็นรูปแบบอย่างนี้เลยนะครับ ระยะแรกก็คือถ่าย close up นะครับ 2 ก็ประมาณครึ่งตัวนะครับ 3 ก็เต็มตัวนะครับ 4 ก็คือระยะ infinity ก็คือเอาไว้ถ่ายวิวหรือถ่ายอะไรนะครับ ส่วนด้านขวานี้นะครับคือค่า F นะครับ โดยที่เราใส่ฐาน LR44 ไปเพื่อให้กล้องวัดแสงครับ มันจะขึ้นในนี้นะครับ ตามสภาพแสงเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าแสงมากเข็มมันก็จะวิ่งขึ้น ถ้าเมื่อไหร่ที่เข็มมันลงไปตรงสีแดงข้างล่างนะครับ สักครู่นะครับ นี่ครับ ข้างล่างใต้เลข 2.8 มันจะมีแถบแดงๆอยู่นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เข็มมันไปวิ่งไปที่สีแดงนะครับ นั่นแปลว่าแสงน้อยนะครับ กล้องจะเราต้องทำการเปิดแฟลชนะครับผม เพื่อที่จะให้แสงมันพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ การทำงานกล้องคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ใช้งานง่ายครับผมค่ารูรับแสงกับ speed กล้องจะปรับ auto ให้อัตโนมัติตามสภาพแสงนะครับ ส่วนการโฟกัสนะครับเราก็ต้องหมุนโฟกัสเอาเองนะครับผมนะครับ การทำงานคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกอฟิล์มกลับให้ดูเลยนะครับ ต้องกดปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับ กดลงไปแล้วก็ ดึงสลักนี้ออกมานะครับ หมุนตามลูกศรที่มันมีบอกนะครับผม แล้วนะครับ เปิดได้เลยนะครับ นี่นะครับ โดยรวมนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ ถือว่าให้ภาพที่ ดีมากนะครับ เป็นกล้องที่ได้รับความนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับ มีแฟลชให้ในตัวนะครับ ภาพที่ได้ถือว่าคมมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลง ภาพที่ผมได้ไปเทสถ่ายกล้องตัวนี้มาให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ